ชุดพัดลมโซล่าเซลล์ใช้งานจริงภาคสนาม ไฟฟ้าศูนย์บาทไม่ต้องเสียบปลั๊กนะคะ อันนี้เป็นการใช้งานจริงนะคะในช่วงที่ พี เอ็ม นะคะ สองจุดห้า พี เอ็ม หนึ่งร้อย ค่อนข้างสูงนะคะ มีการติดตั้งป้ายนะคะของศูนย์นะคะ ฝึกอบรมพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โซล่าเซลล์โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียงเพาเวอร์เซอร์วิสแล้วก็ป้ายร้านพอเพียงเวียงเชียงรุ้งนะคะ อันนี้เราจะใช้พัดลมนะคะ ช่วยนะคะให้เรื่องของการหายใจนะคะของเราในขณะที่เราใส่หน้ากากนะคะ ที่เป็นหน้ากากอนามัยหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม ป้องกันฝุ่นทั้งหมดนะคะ ช่วยให้เราสามารถที่จะใส่หน้ากากแล้วก็มีลมพัดนะคะ ช่วยการหายใจเพิ่มขึ้นสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการหายใจโดยเฉพาะในส่วนของด็อกเตอร์รัศมีเองนะคะ ก็จะต้องมีพัดลมพกพาขนาดต่างๆด้วยกันนะคะ แล้วก็นี่คือเป็น พัดลมโซล่าเซลล์ที่เราถ่ายในอาคารให้ท่านเห็นนะคะ ว่าอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของอที่การเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้นะคะ หรือศูนย์ฝึกอบรมของพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โดยห้างส่วนจำกัดพอเพียงเพาเวอร์เซอร์วิสนะคะ ซึ่งท่านไม่ต้องเสียบปลั๊กมีแบตเตอรี่ในตัวเป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะคะ สิบสอง โวลต์
ที่สนใจสามารถสั่งซื้อดูในตะกร้าสินค้าในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียงเพาเวอร์เซอร์วิสได้เลยค่ะ